ก็โอเคนะครับกับสวัสดีมิตรรักชาวเกษตรทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ อยู่กับผมเอ็มเพลินเลยนะครับนะ ซึ่งคลิปในวันนี้นะ เราก็อยู่กันกับเกมตายอย่าง All Star Tower Defense กันอีกแล้วนะ
แกไม่มีสิทธิ์มาเรียกฉันว่า
เกมตาย เย่ ก็นั่นแหละนะ และแล้ววันนี้ก็มาถึงนะ การที่เรามีทันจิโร่เป็นของตัวเองนะ ก็ใช่นะ วันนี้เราจะมาดูเจ้าทันจิโร่เนาะหรือว่าในเกมชื่อว่า Humble Swordman 2 นะ ในที่สุดวันนี้มันก็มาถึงนะวันที่มีทันจิโร่เป็นของตัวเองนะ แต่ว่าเสียดายนะ ตอนที่สุ่มได้ลืมอัดไว้นะ แต่ว่าคนก็น่าจะเห็นแล้วมั้งเพราะว่ากูได้โพสต์รูปลงไปในชุมชนแล้วใช่ป่ะว่ากูสุ่มมันได้นะ ก็นั่นแหละนะ อย่างที่บอกไปนะวันนี้จะมาดูเจ้าทันจิโร่เนาะซึ่งทันจิโร่ที่เรามีนะคือเลเวล175นะ น่าจะเป็นตัวแรกเลยมั้งที่กูมาดูแล้ว ปั้น max เลยนะ ซึ่งทันจิโร่เนาะก็เป็นตัวละครที่มาจากเรื่อง Demon Slayer เนาะใครก็น่าจะรู้จักมันนะ ซึ่งการได้เจ้าทันจิโร่เนาะก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละ ก็คือการได้จากตู้ Stardust นะ ซึ่งทันจิโร่มาในตู้ Stardust ล่าสุดก็เป็นประมาณนี้นะ ก็คือตู้นี้แหละ ซึ่งนั่นแหละดูดีมากนะ คือเราสุ่มได้ด้วย Stardust ฟรีด้วยนะ ที่เป็น Stardust Code นะ คือแบบน้ำตาจะไหลนะ ก็คนน่าจะเห็นในคลิปก่อนๆเนาะว่าเรามี Stardust ประมาณอยู่ 500 อันนะ ซึ่งแม่งสุ่มไม่ได้เลยนะเว้ย คีโตะก็ไม่ได้ แฮงค็อกก็ไม่ได้ ไม่ได้ส้นตีนอะไรทั้งนั้นนะ ก็นั่นแหละนะ เราเกิดมาเยอะละ เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยละกันเนาะว่าเจ้า ทันจิโร่ร่างแรกเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันนะ ก็โอเคนะ เราก็เข้าเกมไปเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยละกันเนาะว่าเจ้าทันจิโร่ร่างแรกเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างนะ ก็โอเคนะสำหรับโมเดลพี่แกก็เป็นประมาณนี้นะ ก็นั่นแหละ ถือว่าเท่เลยนะ แต่ว่าอาจจะติดใจนิดนึงก็คือเรื่องแอนิเมชันการยืนนะเสียดายที่พี่แกมันดูดิ้นเยอะไปหน่อยนะ จริงๆทันจิโร่ควรเป็นตัวละครนิ่งๆนะ นิ่งๆขรึมๆหน่อยนะ ไม่ควรแบบว่าขยับเยอะอะไรขนาดนี้นะ แต่อย่างน้อยมันก็ดีเนาะ ไม่แข็งเกินไปนะ ก็โมเดลพี่แกเป็นประมาณนี้นะ คือรายละเอียด detail ดีมากนะ มีต้มหูไอ้นี่แหละใบพัดด้วยนะ เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้นะ กูก็จำชื่อไม่ได้นะ แต่ว่ากูติดใจตรงเรื่องดาบนะ ไอ้ตรงวงกลมของดาบเนี่ยรู้สึกว่ามันจะใหญ่ไปนิดนึงเนาะ ก็โมเดลประมาณนี้นะ ไม่แข็งทื่อเกินไปนะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องหน้าตานะ ดูเหมือนว่าพี่แกจะหน้าตาใหญ่ไปนิดนึงนะ หรือว่าลูกตามันใหญ่ว่ามันเลยทำให้หน้าพี่แกใหญ่นะ ก็นั่นแหละนะ ประมาณนี้นะสำหรับเรื่องโมเดลนะ ติไปซะเยอะเลย <laughs> ก็โอเคนะสำหรับพี่ทันจิโร่เนาะ ค่าวางอยู่ที่500เป๊ะๆเลยนะ เดี๋ยววางกันเลยแล้วกันนะ จึ๊บ ก็โอเคนะ damage ต้นของพี่แกเนาะก็อยู่ที่ 11,700 นะ แล้วก็ SPA หรือความโจมตีที่ 6 วิเนาะ แล้วก็ระยะอยู่ที่ 40 นะ เปิดมาตีเป็นซิงเกิลนะ แล้วก็ไม่มีสถานะอะไรทั้งนั้นนะ อันนี้คือ damage level 175 นะ ก็เดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์พี่เขาหน่อยละกันนะ ไหนดูสิ อ๋อก็เป็นการพุ่งไปฟันนะ ปานวารีเนาะปานวารีพุ่งไปฟันนะปุ๊บโอเคประมาณนี้เดี๋ยวอัพต่อเลยนะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บโอเคนะขั้นต่อไปเนาะชื่อท่าว่า Max Grazer เนาะก็จะเพิ่ม damage เป็น 332,000 เนาะเพิ่มระยะเป็น70นะแล้วก็ใช้ค่าอัพอยู่ที่ประมาณ 35,000 นะ จึ๊บ Max Grazer อ๋อ ก็คือการใช้ปานวารีแบบกระโดดทุบไปแหละคือเราไม่รู้นะว่ากระบวนท่านี้เรียกว่าอะไรนะกูจำไม่ได้นะ ปุ๊บ ไปอย่าง ก็ถือว่าเท่นะเท่อยู่เท่อยู่ ก็ damage อัพตันของเจ้าทันจิโร่เนาะอยู่ที่ 332,000 นะ SPA หรือความโจมตีอยู่ที่ 6 วิเนาะแล้วก็ระยะ 70 นะพออัพตันตีเป็นทรงโคนนะแล้วก็ไม่มีสถานะอะไรทั้งนั้นนะ แล้วก็ตีพื้นอย่างเดียวนะพออัพตันเนาะก็นั่นแหละนะประมาณนี้นะสำหรับเจ้าทันจิโร่ร่างแรกเนาะเดี๋ยวเราไปดูร่าง EVO ของพี่กันเลยละกันนะว่ามันจะเป็นยังไงนะ ก็โอเคนะเราก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยละกันเนาะว่าเจ้าทันจิโร่ร่าง EVO เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะหวังว่าพี่แกจะเท่กว่าร่างแรกนะ ก็โอเคนะจากที่เห็นรูปลักษณ์ภายนอกเนาะเหมือนโมเดลพี่แกจะเหมือนเดิมนะแต่ที่เปลี่ยนไปก็คือตรงนี้เหมือนพี่แกมีรอยฟันใช่ไหมใช่รอยฟันโคตรใหญ่เลยนะแล้วก็ตรงหน้าพี่แกแบบโคตรตึงเลยนะเหมือนจะเป็นเลือดเต็มหน้านะคือกูจำช็อตนี้ไม่ได้นะว่าน่าจะเป็นช็อตที่สู้กับดาคิหรือเปล่านะ แต่ว่าดาคิมันฟันทันจิโร่โหวขนาดนี้เหรออันเนี้ยมันน่าจะเป็นทันจิโร่ที่มาจากภาคไอเนี่ยย่านเริงรมย์นะตอนที่มันสู้กับกิวทาโร่กับดาคินะ แต่ไม่แน่ใจนะว่าอันนี้เป็นร่างที่สู้กับดาคิหรือเปล่านะ น่าจะใช่แหละ เดานะจำไม่ได้เหมือนกันนะถ้าใครรู้หรือว่าจำได้ก็พิมพ์มาบอกด้วยนะ ก็ได้แหละนะสำหรับโมเดลทันจิโร่เป็นประมาณนี้มีรอยฟันโผล่ขึ้นมาเนาะแล้วก็หน้าตา ที่ตึงเปี้ยนะประมาณนี้นะสำหรับเจ้าทันจิโร่เนาะเดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์ของพี่แกเลยแล้วกันนะ ก็โอเคนะสำหรับค่าวางพี่แกก็เพิ่มมาเป็น 1,000 นะเดี๋ยววางกันเลยแล้วกันนะจึ๊บ โอเค ก็โอเคนะสำหรับร่างนี้เนาะพี่แกจะมีวงเล็บเพิ่มมาเนาะเป็น Furious นะ ก็ damage ต้นของพี่แกเนาะอยู่ที่ 12,300 เนาะ SPA หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่ 8 วินะแล้วก็ระยะอยู่ที่ 40 เนาะพอพี่วางขั้นแรกเนาะก็จะมี passive ตัวเลยคือ Sunburn นะSunburn นี่ไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะน่าจะคล้ายๆกับ เผาแหละมั้ง การแผดเผาของแสงอาทิตย์นะมันก็คล้ายๆกับเจ้าโจนาธาน น่าจะเป็นโจนาธานมั้งที่เราเคย ดูไปเมื่อก่อนเนี้ยนะก็มี Sunburn เหมือนเจ้าทันจิโร่เนาะคือ patch ปัจจุบันเนี้ยมันก็ยังไม่ได้บอกนะว่าคืออะไรนะ ก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์ของพี่แกหน่อยละกันนะ เห็นสิ เฮ้ยเดี๋ยว โยริอิจิเหรอเมื่อกี้คือโยริอิจิใช่ปะ อ๋อลืมบอกไปนะว่าขั้นนี้ก็ตีซิงเกิลเหมือนเดิมนะ มันเป็นโยริอิจิปะเมื่อกี้เหมือนเห็นโยริอิจิ อ๋อ เชี่ยโยริอิจิ เย็ดเข้เขาเท่เลยว่ะ ก็เหมือนจะเป็นการใช้ระบำคามิคังุระนะ เชี่ยแต่โอ้ยมันมีโยริอิจิอะโคตรเท่อะเหมือนแบบว่า สื่อถึงพลังปะแล้วแบบนึกถึงโยริอิจิอะไรเงี้ยปะ เชี่ยโคตรเท่อะแสดงว่าโยริอิจิมาแน่นะโยริอิจิมาแน่นอนนะก็โอเคประมาณนี้สำหรับท่าแรกนะเดี๋ยวอัพต่อเลยแล้วกันเนาะไม่แต่เท่ว่ะเท่เท่จริง ปึ๊บ ปึ๊บมังกรเพลิงมังกรเพลิงเจ็บ โอเคนะขั้นต่อไปเนาะชื่อท่าว่า Lacking Sun Dance เนาะก็จะเพิ่ม damage เป็น 590,000 เนาะแล้วก็จะเพิ่มระยะเป็น 90 เนาะใช้ค่าอัพอยู่ที่ประมาณ 30,000 นะ อันนี้น่าจะเป็นคามิคังุระของจริง Lacking Dance เนี่ย เจ็บ เชีย ใช่ว่ะคามิคังุระของจริงเจ้าโคตรเท่อะ น่าจะใช่นะคามิคังุระนะถ้าสมมติว่าเรียกท่าผิดก็ต้องขออภัยจริง เปียงเชี่ยโคตรเท่ ก็คือตอนพี่แกใช้เนาะก็จะมีโยรุอิจิเหมือนเดิมนะ ปึ๊บนี่ก็จะเป็นการกระโดดฟันนะคล้ายๆไอ้ท่าปานวารีเนาะแต่เปลี่ยนเป็นคามิคากุระแทนนะ ก็อัพตันแล้วนะก็ damage อัพตันของทันจิโร่เนาะก็อยู่ที่ 590,000 นะก็ SPA หรือความโจมตีอยู่ที่ 8 วิเนาะแล้วก็เพิ่มระยะอยู่ที่ 90 นะพออัพตันเนาะก็ตีเป็นทรงโคน แล้วก็มี passive ติดตัวคือ Sunburn นะไม่ตีแอร์นะ ก็นั่นแหละนะประมาณนี้นะสำหรับเจ้าทันจิโร่ร่าง EVO นะเดี๋ยวเราไปดูร่าง final ของพี่แกเลยแล้วกันเนาะว่าจะเป็นยังไงนะ ก็โอเคนะเราก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยแล้วกันเนาะว่าเจ้าทันจิโร่ร่าง final เนี่ยเป็นยังไงนะแต่ก่อนอื่นเลยพี่แกมี Breathing เห็นปะ คือถ้าถือดาบสุดโก้กับเอฟเฟกต์ไฟนี่ไม่เกี่ยว <laughs> เอฟเฟกต์ไฟเป็นของตัวละครนะ แต่มันก็มีเอฟเฟกต์ตรงดาบนี่หว่าก็นั่นแหละ Breathing ของพี่แกก็เป็นประมาณนี้เนาะก็ท่าคล้ายๆกับโมเดลของพี่แกเลยนะก็คือยืนถือดาบสุดโก้นะ ก็ Breathing พี่แกประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราไปดูเจ้าทันจิโร่ final กันเลยละกันนะ ก็โอเคนะสำหรับโมเดลของท่านทันจิโร่ร่างนี้ก็เป็นประมาณนี้นะเดี๋ยวขอเปลี่ยนที่มันเหมือนจมดินปะ มันจมจริงด้วย ก็โมเดลพี่แกก็เป็นประมาณนี้นะเหมือนพี่แกแบบระเบิดพลังแบบสุดๆๆๆๆๆๆแล้วนะอันนี้ถ้าจะไม่ผิดนะน่าจะเป็นร่างตอนสู้กับดาคีเนาะแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นตอนที่พี่แกแบบใช้พลังสุดหัวใจในการฟันคอไอ้ดาคีนะ ประมาณนี้สำหรับโมเดลพี่แกนะถือว่าเท่มากนะดูดิ มีเอฟเฟกต์เป็นไฟรอบๆตัวเนาะแล้วก็หน้าพี่แกโคตรตึงนะ แล้วก็ผมพี่แกก็แบบ ฟูปิวสลวยสวยเก๋เหมือนใช้รีจอยเลยนะ ก็นั่นแหละนะเสียดายนิดเดียวนะที่พี่แกไม่สะพายไอ้นี่นะสะพายกล่องเนาะแต่ในเรื่องมันก็ไม่สะพายนะ ก็นั่นแหละประมาณนี้นะสำหรับโมเดลของเจ้าทันจิโร่ร่าง final นะ ก็โอเคนะสำหรับร่างนี้เนาะก็เดี๋ยววางกันเลยแล้วกันนะจึ๊บ ปุ๊บ โห โหเอฟเฟกต์เท่จัดเลยก็โอเคนะสำหรับร่างนี้เนาะพี่แกเปลี่ยนวงเล็บเนาะเป็นอโวเกนเนาะจากเมื่อกี้เป็น ฟิเลียสใช่ป่ะเป็นอโวเกนนะ ก็ damage ต้นของเจ้าทันจิโร่เนาะก็เป็น 12,200 เนาะ SPA หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่ 7 วินะแล้วก็ระยะอยู่ที่ 40 เนาะพอวางขั้นแรกเนาะพี่แกจะมี passive ติดตัวเลยคือ Sunburn เนาะแล้วก็ตีเป็นแบบ Full AOE นะ เดี๋ยวดูท่าพี่แกสิ อ่าฮะ เดี๋ยวดูท่าสิ ก็เป็นการฟันรัวๆเนาะเหมือนจะเป็นการใช้ปราณวารีกับคามิคากุระพร้อมกันนะแล้วก็ฟันชุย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 นะ แม่งโคตรเท่เลยนะท่าแรกเดี๋ยวดูอีกรอบนึงนะรอมอนก่อน จับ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  นี่ เทศศาสตร์ ชุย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 พอฟันมอนนะแล้วก็จะมีเป็นสัญลักษณ์เหมือนพระอาทิตย์ติดบนหัวเลยนะอันนี้คือ patch คิริโตะนะมันเลยมีสัญลักษณ์บอกเนาะนี่เป็นพระอาทิตย์อยู่บนหัวนะ ก็เดี๋ยวอัพต่อเลยแล้วกันนะ จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บโอเคนะขั้นต่อไปเนาะชื่อท่าว่า Downward Solar Slash นะก็จะเพิ่ม damage เป็น 313,000 เนาะเพิ่มระยะเป็น 100 นะแล้วก็ใช้ค่าอัพไปที่ 10,000 นะ ก็เดี๋ยวอัพเลยนะ โอเคก็จะเป็นการโจมตีเป็นแบบ Circle เนาะ หู โคตรเท่ ก็นั่นแหละนะสำหรับขั้นนี้เนาะก็เป็นการที่พี่กระโดดไปเนาะโดดฟันเป็นคามิคากุระนะเชี่ยแม่งเท่จังวะ <laughs> เชี่ยโคตรเท่อะ นี่กระโดดตุ้มเอฟเฟกต์ก็สวยแอนิเมชันก็ smooth นะแต่ติดอย่างเดียวคือตอนยืนธรรมดาพี่แกโยกเยอะไปหน่อยนะสำหรับ พี่ทันจิโร่นะก็ท่านี้ประมาณนี้อัพต่อเลยแล้วกันโอเคขั้นต่อไปเป็นไฮบริดนะใช้ค่าอัพที่ 27,000 เนาะแล้วก็เพิ่ม damage เป็น 642,000 เนาะ โอเคขั้นนี้ก็ตีแอร์แล้วนะสำหรับขั้นที่ 5 ไม่ก็ 6เนี่ยแหละนะก็โอเคอัพต่อ ปุ๊บ ปุ๊บโอเคนะขั้นต่อไปชื่อท่าว่า Twin Dragon Fury เนาะก็จะเพิ่ม damage เป็น 2,680,000 เนาะแล้วก็เพิ่มระยะเป็น 120 นะใช้ค่าอัพอยู่ที่ประมาณ 800,000 นะอัพเลยนะ ปึ๊บโอเคขั้นนี้ตีเป็นทรงโคน เชี่ย เชี่ยโคตรเท่ เปียง เห็นไหม ปึ๊บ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  ก็เหมือนเป็นแบบว่ามังกรวารีเนาะเป็นมังกรวารีแล้วก็เป็นมังกรไฟผสมกันนะเฮ้ยแต่แม่งโคตรเท่เลยว่ะ <laughs> เดี๋ยวก่อนครับขอตี first ได้ปะ นี่ดูชิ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 งโอ้โหแม่งโคตรเท่ไอ้ห่า เท่ไปไหนวะ ชิงชุยชุยชุยชิงชิงเปียงชิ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 งเปียง โอ้แม่งเท่จังวะ แม่งโคตรเท่นะสำหรับขั้นนี้ตึงชิงชิงชิงเปียงเท่จัดๆอะไม่ได้อวยนะเว้ยแต่ว่าแม่งเท่จริงๆนะ ก็โอเคนะ damage อัพตันของเจ้าทันจิโร่เนาะอยู่ที่ 2,680,000เนาะแล้วก็ SPA หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่ 7 วิเนาะแล้วก็ระยะอยู่ที่ 120 นะพออัพตันเนาะพี่แกก็มีเอฟเฟกต์ติดตัวเป็น Sunburn เนาะแล้วก็ตีแอร์นะ แต่เสียดายอย่างเดียวนะที่ AOE พี่แกเป็นทรงโคนนะถ้าสมมติว่าอัพตันเป็น Full AOE น่าจะเท่กว่านี้นะก็โดยรวมนะพี่แกโคตรเท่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 มากมากนั่นแหละนะก็ประมาณนี้นะสำหรับเจ้าทันจิโร่เนาะ ก็โอเคนะจบกันไปแล้วเนาะสำหรับการมาดูเจ้าทันจิโร่นะก็อย่างที่บอกไปนะสมกับการรอคอยจริงๆนะคือพี่แกเป็น meta เว้ย หามาเล่นซะคือพี่แกเป็น meta น่าจะเป็น meta ตลอดกาลหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะแต่ว่ากูว่าน่าจะตลอดกาลนะ ก็นั่นแหละนะสมกับการรอคอยจริงๆนะสำหรับเจ้าทันจิโร่นะคะแนนเอาไปเต็ม10เลยนะอาจจะล้น10เลยก็ได้นะสำหรับเจ้าทันจิโร่กูอิ่มใจละนอนฝันดีแล้ววันนี้ก็โอเคแค่นั้นแหละไปละ Bright.